มาถึงสะเก็ดข่าวส่งท้ายครับคุณผู้ชม เดี๋ยวพาไปดูสายบุญกันหน่อยไหมฮะชาเข้าวัดทำบุญกันนิดหนึ่งงานนี้มีบันเทิงด้วยเอาไปกันที่ไหนฮะสุพรรณบุรีครับ ไปกันที่วัดเถรพลายตำบลวังน้ำซับอำเภอศรีประจันครับเขามีพิธีห่มผ้า8สีถวายองค์พระเจดีย์อายุเก่าแก่กว่า 400 ปีเลยนะครับ8สีสีอะไรบ้างเขาบอกตามวันนะครับอาทิตย์สีแดงวันจันทร์สีเหลืองวันอังคารสีชมพูส่วนที่เพิ่มมาอีกหนึ่งสีก็คือสีขาวครับสำหรับคนที่จำไม่ได้ว่าตัวเองเกิดวันไหนหรือว่าไม่แน่ใจว่าเกิดวันไหนกันแน่ครับ อันนี้มี2สายครับสายบุญก็ถือผ้าไปนะครับแล้วก็เดินวนรอบเจดีย์3รอบแต่ว่าสายตื๊ดครับหรือว่าสายบันเทิงพวกเต้นสร้างบุญครับ เห็นสายบุญเขาตั้งใจเดินวน3รอบสายตื๊ดก็ตั้งใจเต้น3รอบเหมือนกันเดี้ยเลยครับ
Okay. Yeah.
เนี่ยนะทำบุญบ้านเราจะขาดไปได้อย่างไรเรื่องของความบันเทิงความครื้นเครงนะครับวันนี้หมดเวลาของสะเก็ดข่าวแล้วครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ